โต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 แล้วเป็นคนทุกที่ โตแล้ว โตแล้วเป็นคนทุกที่
โตแล้ว
เป็นคนทุกที่
เอาละวันนี้แก๊งโตแล้วขอลงใต้มาที่จังหวัดตรังนะครับ
เอาละครับวันนี้โตแล้วจะขอมาเป็นคนห้วยยอดที่จังหวัดตรังเนี่ยมีแบบว่าอะไรให้เราดูให้เราเรียนรู้ให้เราไปทำเยอะแยะมากมายแต่ที่แรกวันนี้เรามาที่ถิ่นกำเนิดไม้แกะสลักเทพทาโรที่ห้วยยอดนะครับผมที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าไม้เทพทาโรนะครับเดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญเป็นอาจารย์เนี่ยมาให้ความรู้
นี่ไม่ค่อยมีกวักติกวักต่อยกวักติกวักต่อย
แสนแสน
มึงยังต้องนับอีกเหรอ เอาละครับได้รู้คร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของไม้ไปแล้วการแกะสลักไปแล้วต่อจากนี้ครับ
อย่าบอกนะ
เป็นอะไรไปไม่ได้
กินข้าวครับ
โอเค
อ๋อโอเคได้
ไอ้ทางน้องไบร์ท
อันนี้นำทางอาจารย์
ชื่อผลงานคือ
ชื่อว่าช่วยช่วยกันเถอะ
ช่วยกันเถอะ
ช่วยกันคิดชื่อหน่อย อยากให้คุณสังเกตก่อนว่าสามตัวนี้มันมีความแตกต่างจะเห็นได้ว่ามันมีความสมบูรณ์ไม่เท่ากันเนี่ยเห็นไหมคนอันนี้คือคนที่มีของทุกอย่าง
อ่า
อันนี้มีบ้างเป็นบางเป็นมีบ้างเป็นบางส่วนอันนี้ไม่มีเลยเลย
มี
แต่ตัวในชีวิตเราเนี่ยจริงๆอ่ะคนที่มีพร้อมเราจะชอบกดคนอื่น
เฮ้ยค่อนข้างจริง
แต่นี่นี่คือสิ่งที่นี่คือเราช่วยเหลือกันคนที่มีพร้อมเราช่วยคนอื่น
พี่ไบร์ทครับพี่ไบร์ทเป็นคนดีจังเลย
เห็นบอกว่าซื้ออันนี้ไปได้ข้อคิดกลับไปใช้ในชีวิตด้วย
ได้ข้อคิด
ยังไง
ด้วยทำไมกูโดนหนัก เอาละครับก็เดี๋ยวเราเอาถาดตรงเนี้ยไปกินข้างนอกดีกว่าแต่ตอนนี้ขอลาอาจารย์ก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์มากที่มาช่วยสอน
ทำคนเดียวเลยเหรอครับ
อ่ามังกรนี่คุณพ่อเป็นคนทำผมลูกมือคุณแม่อยู่เบื้องหลังนะครับเป็นบ้านส่วนตัวธรรมดา
ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ตีนเหม็นเท้าเหม็น
ได้ครับเพราะมัน antiseptic ครับยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียหลายชนิด
น้องผมมี
ถ้าปากเหม็น
นี่คือเป็นเป็น
ข้าวยำจากเทพทาโรน้ำราดก็ธรรม
คือหากินที่อื่นไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
โอเคครับงั้นผมจะลองสักครั้งหนึ่ง
บอกลอง
อ่ามันเป็นสมุนไพรริดร้อนนะครับ มันเป็นสมุนไพรริดร้อน
นี่นี่
เยอะเลยตอนแรกนึกว่าจะเขียว
เพราะมันเป็นกลิ่นริดร้อนนะครับ
ๆเพื่อทำได้จัดไป
กินแล้วรวย
คุณแล้วรวย
กินแล้วเลยนะกินแล้วมีแฟน
จุดไฮไลท์ของที่นี่มาที่วังเทพทาโรเนี่ยไม่รอดไม่ได้นะครับ
ครับผม ลอดท้องมังกรเก้าช่อง
มงคลขออะไรอวยพรอธิษฐานอะไรก็
ได้ครับ
ตามใจ
ตามใจฉัน
สิ่งดีๆไง
ยศท่ายศท่า เล่นกันไปหมดแล้วคนสุดท้ายไม่มีเล่นเลย
นี่เนี่ยน่าปล่อยให้หนุ่มๆเนี่ยได้พักทานอาหารกันให้อิ่มหนำสำ
นอนกันยังไง
เดี๋ยวต้องนั่งเป็นคู่ครับ
ไม่นอนลงอย่างนี้ใช่ไหม
นอนงี้
เนี่ยลอง
นอนงี้
เนี่ยลองนอนดิ นี่ไงทำอยู่นี่แล้ว
นั่นนะครับ
อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
นอนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้นะครับ
โกโปมาโกโป
ตอนนี้พี่ผมไม่ไหวแล้วนะครับคันไม้คันมือนะครับจะปีน
อยากปีน ไป ครับผมพร้อมไหมดีมากเออนี่มีไฟนี่มีเขามีติดไฟไว้ตื่นเต้นไหม
แต่ตรงเมื่อกี้ฝั่งพี่ทอยอ่ะแคบมากเลยนะตอนเข้าอ่ะ ผมซึ่งที่นี่เขาบอกว่าเป็นแบบว่า Unseen Thailand เลย
ใช่แต่ว่าไฮไลท์หลักๆเนี่ย
ครับผมคนตัวเล็ก แน่ๆ
มันมันกูอยากเข้ากูเป็นคนรักเดียวใจเดียวไงมันไม่เหมือนมึง กูบอกว่าเดียวก็มึงก็ค่อยตามมา
เข้าไปแบบคนโสด ออกมาแบบคนมีกิ๊ก กูเข้าแม่งทุกรูเลยก็ได้กูเข้าแม่งทุกรูเลย balance
เอาหมด
balance ขอขอขอใกล้ๆขอใกล้ๆของชีวิตนะ ตอนนี้นะครับ ชิด ผมรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดออกมาจากร่างกายพี่ทอย
โคตรเครียดเลยอยากกลับบ้าน ไม่เคยอยากนั่งเลยมาก่อน
ผมเหมือนกันปกติเป็นคนชอบนอนมากแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่านั่งก็ดี
แม่งไม่อยากนอนเลย
เข้าใจความเชี่ยวชาญ
อ่าวชิวชิวชิ
รู้สึกผมคือตอนผมเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรแรกผมก็มองถ้ำเลยมันมีตรงนี้มันมีแร่ธาตุว่ะมันมีชั้นของของของแร่ธาตุที่เป็นสีน้ำเงิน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 
ไม่เคยเลยเลย
ผมก็เลยถามพี่ครับพี่ครับสีน้ำเงินนี่เป็นแร่ธาตุอะไรครับอ๋อเป็นสีเรือที่ขูดค่ะน้อง
แล้วพอกูได้ยินกูกับทอยได้ยินว่าเป็นสีเรือกูก็คือแบบ
แล้วไม่ใช่ว่ามาทุกครั้งจะได้รอดทุกครั้งด้วยอยู่ที่ระดับน้ำด้วย
จริงๆแล้วเท่าที่ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าวันนี้ระดับน้ำมาเกือบจะรอดไม่ได้แล้วนะ
เขาบอกนิดเดียวอีกเซนเดียวอันนี้เขาบอกว่าแม็กซิมัมแล้วอ่ะ
อ่าใช่ก็คือแบบถ้าเลยเราขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือไม่ได้แล้ว
แต่ด้วยความตั้งใจของพวกเราไง
ถูกต้อง
สวัสดีนะคะลูกสวัสดีนะคะลูก อะไรเนี่ยเอาเล่นกับนกแล้ว
เพื่อนใหม่แล้ว
หลักๆ
สั่งเลยครับ
จะให้กิจกรรมให้เขาทำ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างนอก
เขาจะมี
ไปตัวนึงไปตัวนึง
ด้วยเวลาก็ไม่พอเดี๋ยวตกเครื่องอีกอ่ะ
ใช่ครับ
อะไรก็ไม่ทันยังไงขอบคุณพี่ๆมากๆครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับนกตัวนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ยังไงเวลาวันนี้จ้ะสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ไม่จับมันมาที่มือไม่ได้มันกลัว